ไปต่อกันที่พระเอกหนุ่มอนันดา เอเวอริงแฮมนะคะที่ได้ออกมาเปิดใจค่ะหลังรับงานหลังรับงานภาพยนตร์บู๊หนักนะคะจนส่งผลกระทบกับข้อเท้าของเขาค่ะที่เคยผ่าตัดมาก่อนหน้านี้ค่ะ ทำเอาแฟนๆ อดเป็นห่วงไม่ได้นะคะสำหรับพระเอกหนุ่มหล่ออนันดา เอเวอริงแฮมค่ะหลังจากที่ต้องบู๊หนักสุดๆในภาพยนตร์ขุนพันสามนะคะที่ก็หวั่นว่าจะกระทบกับข้อเท้าที่เคยผ่าตัดมาก่อนหน้านี้ซึ่งหนุ่มอนันดาก็เผยค่ะว่าภาคนี้เนี่ยก็คือบู๊หนักสุดเลยจนส่งผลถึงข้อเท้าที่ผ่าตัดมาแต่ทุกครั้งก็พยายามที่จะระวังตัวเองบางฉากถ้ายากเกินไปก็จะใช้ stand-in มาเล่นแทนเพื่อความปลอดภัยไปฟังเสียงพี่อนันดากันหน่อยค่ะ
โอ้ ร่างแรงเลยฮะในแบบ นี่เพิ่งไปถ่ายที่กาญจน์กลับมาสองวันกว่าจะหายปวดนะ สุดๆฮะ ทั้งหมดทุกอย่างเลยฮะตั้งแต่หัวจนเท้าเลยครับกระทบหมดเลยฮะ หมดเลยฮะเมื่อวานนี้ก็เพิ่งไปหาหมอผมอยู่กับความปวดมาเป็นสิบกว่าปีแล้วชินแล้ว แต่มันก็ มันมันมันก็ปวดแหละมันก็เจ็บมันก็มันเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตเราอะไม่รู้จะอธิบายยังไงอะคือแบบเราเราทำใจไปตั้งแต่ก่อนเปิดกล้องแล้วว่า คือคือปวดแน่นอนก็ยอมรับยอมรับว่า ภาคนี้ใช้ ขุน stand-in มากขึ้นฮะ มากขึ้นก็ก็ถนอมตัวอยู่ครับเพราะถ้าผมเป็นอะไรขึ้นมามันก็ ก็ก็จะเป็นเรื่องใหญ่เหมือนกันนะแต่บางทีมันก็ช่วยตัวเองไม่ได้มันก็แบบเห็นแบบ เห็นฉากบางฉากมันอยากเล่นเองอ่ะ ก็ต้องคอยแบบเบรกตัวเองว่าแบบอ่ะถ้าไม่จำเป็นก็ save ตัวเองก่อนนะ